เจ็บดีเจ็บดี
โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ
เออ ยังไม่ตาย What เจ็บเจ็บ อ่านอ ปืนผมแหละเร็ว
พกสมศักดิ์ศรี
ใส่มาโครยิงออกละที่สองสามนัด ยิงไม่โดนหัวเว้ย โอ้โหปืนโคตรแรง เลือดเหลือเท่าไหร่พี่ เลือดเหลือเท่าไหร่พี่
สอง
โอ้โห ยังเหลือเยอะเลย เอาครับเปิดก่อนได้เปรียบ
โดนอีกแล้ว
เปิดก่อนได้เปรียบ
โอ้ย เหลือเท่าไหร่
เหลือห้าสิบแปดเหลือเยอะเลย
พกดวนสมศักดิ์ศรี
พกกับพก
เจอศักดิ์ศรี
เล็งหัวอย่างเดียวครับผมแต่ไม่โดนหัว
โอ้ ติด
มาดิครับ
เอาเลยติด
<laughs>
ตอน ปูน
โอ้โหโอ้โหโคตรแม่น เอาระยะนี้ปืนผมมันไม่มันไม่เกาะกระสุนเลย โดนโดน อุ้ย
อุ้ยเลือดเหลือแปด ตาย
เกือบตายได้
ตาย
ระยะไกลปืนนี่แบบไม่ดีเลยต้องระยะไกลแล้ว
รีบรีบรีบ
วาย <laughs> โดนโดน เอ้ยอยู่ไหนวะโอ้ย ชิบหายแล้ว <laughs> กระโดดมาไม่เจอ
เหลือ
<laughs> ปืนผมโคตรกาก
สมศักดิ์ศรีหน่อยเด้
<laughs>
อาจใจพกถูกที่สุดเลย
พวกผมเป็นพวกแจก
เลือด
โอ้ยิงยิงตรง ไกลๆแม่งแม่งเกาะกลุ่มเลยอะ
เห็นรอ เสียแล้วอ่ะ ของโคตรไว
เสียเหรอ โอ้โห
เออแหละ
ผมบังไว้เอง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับว่ามาดวลกันเล่นๆสนุกนะครับสำหรับ SpecialForce ภาคแรกนะครับก็เกมเก่า ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับอาริกาโตโกสมาร์ท เย่ อ่าก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนายน้อย ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม เอส เอฟ หรือ SpecialForce และอยู่กับพี่ผมคนเดิม แต่ไม่ใช่อีกคน เอ้ยแต่เป็นอีกคน ใช่ป่ะพี่
ใช่
ไอแฮม เอามายิงไม่โดนวะ เล็งอย่างดี น้องเจ็บเจ็บเจ็บ ไอ้ปืนเฮียอะไรวะ damage ไม่มีเลยอะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
โอ้ย
<laughs>
ปักพกมาเลยว่ะ
อ่าผมสู้พกพี่ได้ละ บอกเลย พกผมอะอย่างเร็ว อุ้ยเชี่ย เฮียตกใจ ฮันแน่ อุ้ยโอ้โคตรแม่น แม่นเกิน แม่นเกินแม่นเกินไม่ใช่แล้ว อันนี้ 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 โอ้ชิตแมน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้เจ็บเลย เฮ้ย เชียแล้ว อุ้ยเชีย
<laughs> มีปั๊มปืน มีปั๊มปืนด้วย ขับฟาบฟาบ
กระสุนหมด ได้ยินอยู่เหรอวะ
ยินเลย
จะเอ๋เอ๊ โอ้บอกเลยปืนยิงอย่างรัว เร็วแรงทะลุนรกอะ นี่ นอนอ มีการก้ม
โอ้
<laughs>
ยังไม่ทันเลงเลย
เล็งรอเลยผมอะ round three นอ
อ่าอ่า
นอ เฟี้ยวอ่ะชนะอ๋อ ปืนฉีดน้ำ สุดยอดครับผม